สามเณรนะครับ นางสาวนฤมล อุบลวัง นายแถนเงินนาม นางพงสุดาเชื้อคนแข็ง นางย้อมเชื้อคนแข็ง นางนรินทร์เงินนาม นายนิ่มเงินนาม อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอก นายอดิศรเชื้อคมตา ช่อง YouTube Mayday Story คุณเพิดขาสโปน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกตูมเขต1
เลยคุณหนึ่งอ่ะ
คุณวินัดดาเชื้อคมตา
คุณหนึ่ง
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกตูมเขต1คุณออสสุขพันธ์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกกตูมเขต1
เก้ามาเมื่อไหร่
คุณบุรินทร์ปู่ฝ้าย
คือเห็นอยู่ฝั่งลาวอยู่
เลขานายกเทศมนตรีตำบลกกตูม
โอ้
หาที่ฮอดตอนเที่ยง
ยคิดฮอดสมความล่ำลือ
ครับ
ดูดีไม่แห้งวะ
ครับผม <laughs> โอ้อยู่ลาว4 เดือนบ่ได้กลับมาบ้าน
บ่ลงทางมาบ่
ลง
แม่นบ่แม่ยายคิดว่าจะบ่ได้เจอเจ้าแล้วไหม
เจออยู่
คือดำแท้
ดำแล้วเนาะอยู่ลาวขี่รถ
มันอาบน้ำบ่
คุณ
อาบน้ำคลอง
ตาจริง
แม่น
อาบห้องน้ำ
นะครับ
ฮะ
อาบห้องน้ำ
บ่
คุณ
ไปอยู่ลาว
ตาคุมพันธ์ศรีพยอม
4 ปีบ่4 ปีบ่
คุณลุงดาวเชื้อคมตา
แม่
ไปจนอ้วน
คุณครูดึงเชื้อคมตา
แม่นอีหลีบ่ได้ทำยูทูบเลย
ข้าราชการบำนาญ
เฮ็ดแต่
ทานอภัยท่านผู้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เบิดแล้ว
ยังหลายอยู่ครับเชิญเลยนะครับลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ ที่ผมไม่ได้อ่านรายชื่อรายนามนะครับมีสามารถนะครับมาอยู่ใดนะครับก็พระไตรเขายังหลายนะครับ
ไปถ้าจะไปก็ไปสิให้แม่คิดทายเอานี่ไปแม่
อย่าไปไม่ต้องไปไปลูกไปแม่พาไปไปที่ไหน
กางเกงปั้นในดากนะ
ลุงจานลุงจานลุงจะเดชครับ ลุง
แดด
พระคุณเจ้านะครับ เพื่อพิจารณาผ้าบังสุกุล ตั้งแต่นะครับครูบาน้อยนะครับ ลงมานะครับ ทุกรูปนะครับ กราบนิมนต์ครับ
ปวดเยี่ยวเด้ เยี่ยวใส่ได้หมดเลย หนูนา มันยังนาปลา ห้องน้ำหนูนาไม่ได้เข้าเด้อ มันไปส่องเบิ่ง มันมีอีหยังอยู่ห้องน้ำนะ
แม่เอา
ครูบารัตน์ อันนั้นยูทูบเบอร์ทางโน้นเหรอ
แม่ เขาจะได้ ตึงตึง ไปแม่
ว่าให้คุณยายด้วย